เล่าเขย่าโลกสวัสดีค่ะ สหรัฐอเมริกากอดซากแมลงสาบไว้เป็นสมบัติชาติ ขณะที่ตอนนี้จีนเตรียมทดลองการแพทย์ในอวกาศแล้ว วันที่ ยี่สิบเก้า มิถุนายนค่ะที่ผ่านมา เว็บไซต์สมาคมดาราศาสตร์ไทยได้เผยแพร่บทความ นาซาทวงคืนฝุ่นดวงจันทร์และแมลงสาบค่ะ โดยมีเนื้อหาว่าแค่ได้ยินคำว่าแมลงสาบ ทุกคนก็ขนลุกขนพองด้วยความขยะแขยง เป็นสัตว์ที่เสมอต้นเสมอปลายในเรื่องของความน่ารังเกียจ เจอที่ไหนก็ต้องโดนตบให้ดาวดิ้น แล้วก็เอาไปเททิ้งให้ไกล ใครจะเกลียดใครจะกลัวก็ช่าง แต่ว่านาซาอยากได้ ย้อนหลังไปเมื่อวันที่ สิบเก้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยสิบสอง หรือกว่าครึ่งศตวรรษก่อน ภารกิจอะพอลโล สิบเอ็ด ก็ได้สร้างประวัติศาสตร์หน้าใหม่ให้แก่โลก โดยการนำมนุษย์ลงไปเดินบนดวงจันทร์ได้เป็นครั้งแรก ภารกิจในครั้งนั้นมนุษย์อวกาศได้นำตัวอย่างฝุ่นดวงจันทร์กลับมาด้วย มีน้ำหนักรวมราวๆ ยี่สิบเอ็ด กิโลกรัม ตัวอย่างจากฝุ่นดวงจันทร์ส่วนหนึ่งราว สอง กิโลกรัมก็ถูกส่งไปยังมหาวิทยาลัยมินเนโซตาเพื่อศึกษาค้นคว้า และที่นี่นักวิจัยก็ได้ทดสอบหลายอย่าง เพื่อดูว่าฝุ่นดวงจันทร์มันมีอันตรายต่อสิ่งมีชีวิตหรือไม่ สัตว์ที่ถูกนำมาทดสอบก็มีทั้งสัตว์น้ำแล้วก็แมลงบางชนิด รวมไปถึงแมลงสาบด้วย การทดลองก็มีทั้งการฉีดฝุ่นเข้าไปในร่างกายโดยตรง การผสมฝุ่นเข้ากับอาหารแล้วก็ให้กิน และการให้อาศัยอยู่บนกองฝุ่นจากดวงจันทร์ รายงานผลการทดลองครั้งนั้นระบุว่าไม่มีสัตว์ตัวใดได้รับอันตรายจากฝุ่นดวงจันทร์ หลังการทดลอง แมเรียนบรูค นักกีฏวิทยาของมหาวิทยาลัยมินเนโซตา ผู้วิจัยก็ไม่ยอมส่งตัวอย่างและซากสัตว์น้ำนั้นคืนให้กับนาซาอย่างที่ควรจะเป็นค่ะ แต่กลับเก็บเอาไว้ และต่อมาก็เอาไปตั้งแสดงไว้ที่บ้านตัวเอง พอเธอเสียชีวิตลงในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ ลูกสาวก็ได้นำตัวอย่างนั้นออกขายค่ะ แมลงสาบกับฝุ่นดวงจันทร์ชุดนั้นก็เลยถูกส่งต่อไปกี่มือกี่มือก็ไม่ทราบ แต่ว่าล่าสุดก็มาปรากฏเป็นของประมูลของบริษัท อาร์ อาร์ Auction เมื่อกลางเดือนมิถุนายนที่ผ่านมา ของในรายการประมูลนี้ก็ประกอบด้วยฝุ่นดวงจันทร์น้ำหนักรวม สี่สิบ มิลลิกรัม ซากแมลงสาบ สาม ตัว แล้วก็แผ่นสไลด์จากกล้องจุลทรรศน์อีกหลายสิบแผ่น ซึ่งคาดว่าน่าจะได้เงินจากการประมูลรายการนี้กว่า สิบ ล้านบาทเลยทีเดียว องค์การนาซาก็เลยติดต่อไปยัง อาร์ อาร์ Auction เพื่อแจ้งให้ยุติการประมูลในทันที ตามกฎหมายแล้วตัวอย่างทุกชิ้นจากดวงจันทร์ที่นำกลับมาโดยภารกิจอพอลโล เป็นสมบัติของชาติค่ะ ห้ามบุคคลหรือแม้แต่มหาวิทยาลัยใดครอบครองหรือซื้อขาย และแน่นอนว่าไม่มีสิทธิ์นำออกประมูลด้วย ความคืบหน้าล่าสุดค่ะ ทนายความของ อาร์ อาร์ Auction ก็ได้แจ้งว่าบริษัทจะยินยอมทำตามข้อเรียกร้องของ นาซ่า แต่โดยดี ในขณะที่สหรัฐอเมริกาหวงแหนซากแมลงสาบที่เป็นสมบัติชาตินั้น เนื่องจากว่าเป็นสัญลักษณ์แห่งความสำเร็จในอดีตที่ผ่านมา ข่าวเกี่ยวข้องกับอวกาศล่าสุดของจีนค่ะ ก็รายงานว่าประเทศจีนล้ำหน้าไปอีกขั้นในเรื่องอวกาศ โดยขณะนี้เตรียมทดลองทางการแพทย์ในอวกาศแล้ว สำนักข่าวซินหัวค่ะรายงานว่าองค์การอวกาศที่มีมนุษย์ควบคุมแห่งประเทศจีน เปิดเผยว่าหลี่อิงฮุย รองหัวหน้านักออกแบบระบบนักบินอวกาศของโครงการอวกาศที่มีมนุษย์ควบคุมของจีนกล่าวว่าการทดลองทางการแพทย์ในอวกาศข้างต้น ออกแบบมาเพื่อศึกษาผลกระทบจากสภาพแวดล้อมไร้น้ำหนัก และการเดินทางด้วยยานอวกาศต่อนักบิน เมื่อเปรียบเทียบกับภารกิจนักบินอวกาศหลายครั้งก่อนหน้านี้ เซินโจว สิบสี่ จะเก็บตัวอย่างของเหลวในร่างกาย ซึ่งรวมถึงเลือดปัสสาวะและน้ำลายของนักบินอวกาศ โดยนักบินอวกาศทั้งสามคนก็จะใช้วิธีทางแสงที่ไม่ลุกล้ำร่างกาย เพื่อวัดการสูญเสียกล้ามเนื้อ และวิเคราะห์สารเมเทบอไลต์ในปัสสาวะ ลีเสริมว่าข้อมูลเกี่ยวกับร่างกายที่รวบรวมโดยทีมนักบินอวกาศประจำภารกิจเซินโจว สิบสอง และเซินโจว สิบสาม ก่อนหน้านี้ ได้วางพื้นฐานอันดีสำหรับการวิจัยต่อเนื่องของทีมนักบินอวกาศประจำภารกิจเซินโจว สิบสี่ จีนก็ส่งยานอวกาศที่มีมนุษย์ควบคุมเซินโจว สิบสี่ ขึ้นสู่อวกาศไปเมื่อ ห้า มิถุนายนที่ผ่านมาค่ะ ซึ่งเป็นนักบินอวกาศชุดที่สาม สำหรับโครงการสถานีอวกาศของประเทศ โดยนักบินอวกาศทั้งสามก็จะร่วมมือกับทีมภาคพื้นดินในการประกอบและก็ก่อสร้างสถานีอวกาศเทียนกงให้เสร็จสมบูรณ์ รวมถึงจะทำงานในห้องทดลองการสำรวจทางวิทยาศาสตร์เกี่ยวกับชีวิต นิเวศวิทยาและเทคโนโลยีชีวภาพด้วยค่ะ